วีดิทัศน์เรื่อง วัดและสถานที่สำคัญในพะเยา กว๊านพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม ณที่เมืองเก่าแก่แห่งหนึ่ง อยู่ทางใต้อาณาจักรเชียงแสน เดิมชื่อว่าภูกามยาว หมายถึง เมืองที่มีดอยทอดไปยาว ได้สถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า โดยมีพ่อขุนศรีจอมธรรม กษัตริย์แห่งราชวงศ์ลวจังคราช แห่งหิรัญนครเงินยางเชียงแสน เป็นกษัตริย์ปกครองพระองค์แรก และเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในสมัยพ่อขุนงำเมือง เมืองภูกามยาว หรือเรียกชื่อต่อมาว่าเมืองพะเยา นับเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเกือบ หนึ่งพัน ปี กาลเวลาได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป ทำให้เมืองพะเยาได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัย ได้ผนวกกับอาณาจักรต่างๆ ทั้งเชียงแสน ล้านนา อยุธยา จนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน ต่อมาเมืองพะเยาเปลี่ยนชื่อเป็นพะเยา และรวมอยู่กับจังหวัดเชียงราย ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมืองพะเยาได้รับการจัดตั้งขึ้นเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสอง ของประเทศไทยพะเยาอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร เจ็ดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่ หกพันสามร้อยห้าสิบสาม ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองพะเยา อำเภอแม่ใจ อำเภอดอกคำใต้ อำเภอจุน อำเภอปง อำเภอเชียงคำ อำเภอเชียงม่วน อำเภอภูซาง และอำเภอภูกามยาว สถานที่สำคัญในอำเภอเมืองพะเยา วัดศรีโคมคำ วัดศรีโคมคำเป็นวัดสำคัญคู่เมืองพะเยา ตั้งอยู่ในเขตตัวเมืองริมกว๊านพะเยา ชาวบ้านเรียกว่า วัดพระเจ้าตนหลวง มีพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนที่ใหญ่ที่สุดในล้านนา สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันหกสิบเจ็ด ในสมัยพญาเมืองยี่ โดยใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สามสิบสาม ปี เมื่อตอนสร้างพระพุทธรูปครั้งแรก ได้สร้างประดิษฐานไว้กลางแจ้ง ภายหลังจึงได้สร้างวิหารครอบองค์พระ ในสมัยที่พม่าเข้าปกครองล้านนา วัดถูกทิ้งร้างไปนานถึง ห้าสิบหก ปี ครั้นต่อมาในสมัยเจ้าน้อยมหายศ ได้มีการบูรณะองค์พระเจ้าตนหลวง พร้อมด้วยวิหารและเสนาสนะให้มีสภาพเป็นวัดที่สมบูรณ์ ต่อมาได้มีการบูรณะอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยมีครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย เป็นประธานในการบูรณะ สิ่งสำคัญภายในวัดศรีโคมคำได้แก่ พระเจ้าตนหลวง เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนาเชียงแสน ปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตร สูง สิบหก เมตร ประดิษฐานเด่นสง่าอยู่ในพระวิหารหลวง สร้างจากอิฐมอญ ผสมกับปูนขาว ชาวพะเยาถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง ในเดือนแปดเป็งหรือเพ็ญเดือนหกของทุกปี ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา จะมีประเพณีนมัสการพระเจ้าตนหลวง ประชาชนในจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก พระอุโบสถกลางน้ำ พระอุโบสถกลางน้ำตั้งอยู่ริมกว๊านพะเยา อยู่ด้านหลังวิหารพระเจ้าตนหลวง สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ภายในมีจิตรกรรมฝาผนัง ลวดลายวิจิตรสวยงาม เป็นภาพเรื่องราวพุทธประวัติ ภาพต้นโพ และวิถีชาวบ้าน อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองตั้งอยู่บริเวณสวนสาธารณะริมกวานพะเยา พ่อขุนงำเมืองเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองภูกามยาวหรือเมืองพะเยา พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ทรงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำให้บ้านเมืองมีความสงบสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์ทรงเป็นพระสหายร่วมน้ำสาบานกับพ่อขุนเมงรายแห่งเมืองเชียงราย และพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัย ซึ่งทั้งสามพระองค์ได้กระทำสัตย์ต่อกัน ณ บริเวณลุ่มแม่น้ำอิง ที่วัดศพร่องขุย เพื่อประกาศมิตรภาพระหว่างอาณาจักรทั้งสาม โดยไม่รุกรานทำสงครามระหว่างกัน ด้วยความตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณขององค์อดีตบูรพมหากษัตริย์เจ้าผู้ครองนครพะเยา ชาวพะเยาจึงได้ทำพิธีบวงสรวงเจ้าหลวงเมืองพะเยาขึ้นทุกปี กว๊านพะเยา กว๊านพะเยาเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ รูปพระจันทร์เสี้ยวเกือบครึ่งวงกลม เป็นเสมือนสายเลือดที่หล่อเลี้ยงชาวพะเยามาตั้งแต่โบราณกาล ตามพงศาวดารเมืองเงินยางเชียงแสน และประชุมพงศาวดารภาคที่ หกสิบเอ็ด กล่าวว่า กว๊านพะเยา แต่เดิมมีชื่อว่าหนองเอี้ยง ต่อมาภายหลังเรียกว่ากวาน คำว่ากวาน เป็นภาษาพื้นเมือง หมายถึงบึงหรือหนองน้ำ กว๊านพะเยามีความสำคัญทั้งเป็นแหล่งอาหาร แหล่งทำมาหากิน แหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ กว๊านพะเยามีเนื้อที่โอบล้อมดอยแม่ใจ ซึ่งเป็นภูเขาสูงยาว เป็นแอ่งน้ำที่รวบรวมลำห้วยต่างๆ สิบแปด สาย ตั้งอยู่ในเขตตัวเมืองพะเยา มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ ต่อมากรมประมงได้ตั้งสถานีประมงน้ำจืดพะเยาขึ้น บริเวณต้นแม่น้ำอิง และสร้างฝายกั้นน้ำ ทำให้เกิดเป็นบึงธรรมชาติขนาดใหญ่ กว๊านพะเยาจึงกลายเป็นแหล่งประมงน้ำจืด และเพาะพันธุ์ปลาชนิดต่างๆกว่า ห้าสิบ ชนิด เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาบึกแห่งแรกของประเทศ ที่บริเวณริมชายกวาน มีสวนสาธารณะ และที่พักผ่อนสำหรับประชาชน ในยามเย็น ประชาชนมักจะพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจ นั่งรับประทานอาหารข้างกวาน สามารถชมพระอาทิตย์ตกริมกวานได้ในเวลาเย็น และสามารถล่องเรือชมวัดกลางกวานพะเยา อายุกว่า ห้าร้อย ปี วัดติโลกอาราม วัดติโลกอารามเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งที่จมอยู่ในกว๊านพะเยา เป็นวัดที่พระเจ้าติโลกราชแห่งราชอาณาจักรล้านนา โปรดให้พระยายุทธิธิระ เจ้าเมืองพะเยา สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า ในบริเวณที่เรียกว่าบวกสี่แจง วัดแห่งนี้ถูกค้นพบที่กลางกว๊านพะเยา หรือในบริเวณหนองเต่า จากข้อความที่ปรากฏในศิลาจารึก ทำให้รู้ว่าวัดนี้มีอายุเก่าแก่มากกว่า ห้าร้อย ปี วัดติโลกอารามมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพราะเป็นวัดที่เจ้าผู้ปกครองเมืองพะเยา ได้สร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าติโลกราช ในฐานะทรงเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา เมื่อหลายร้อยปีก่อนนั้น พื้นที่บริเวณดังกล่าว เป็นชุมชนหมู่บ้าน มีวัดวาอารามอยู่หลายแห่ง วัดติโลกอาราม ก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่สร้างขึ้นในบริเวณนั้น และกลายเป็นวัดร้างมานาน ชาวบ้านเรียกบริเวณนั้นว่า วัดสันธาตุ หรือวัดบวกสี่แจ่ง ตามลักษณะพื้นที่ของวัด ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กรมประมงสร้างประตูกั้นน้ำในกว๊านพะเยา เพื่อกักเก็บน้ำ จึงทำให้น้ำในกว๊านพะเยามีปริมาณสูงมากขึ้น วัดร้างต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้น จึงจมอยู่ใต้น้ำเป็นเวลาหลายสิบปี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้มีการพบพระพุทธรูปศิลา ณ บริเวณวัดร้างแห่งนี้ เป็นพระพุทธรูปหินทรายปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ชาวชุมชนรอบกว๊านพะเยา ได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่วัดศรีอุโมงค์คำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ครั้นต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีการค้นพบศิลาจารึกในบริเวณวัดร้างแห่งเดียวกัน มีชื่อปรากฏในศิลาจารึกว่า วัดติโลกอาราม จนเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จังหวัดพะเยา ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดพะเยา และชุมชนรอบกว๊านพะเยา ได้จัดบำเพ็ญกุศล อัญเชิญหลวงพ่อศิลา กลับไปประดิษฐานณวัดติโลกอารามอีกครั้ง ปัจจุบัน วัดติโลกอาราม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งกลางกว๊านพะเยา นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือไปนมัสการพระพุทธรูปศิลากลางกว๊านพะเยาได้ทุกวัน วัดอนาลโยทิพยาราม วัดอนาลโยทิพยาราม ตั้งอยู่บนดอยบุษราคัม บ้านสันป่าม่วง หมู่ที่หก ตำบลสันป่าม่วง อยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองพะเยา สร้างโดยพระปัญญาพิสารเถระ หรือพระอาจารย์ไพบูลย์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นอุทยานพระพุทธศาสนา มีศาสนสถานที่สวยงามมากมาย เช่น พระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยองค์ใหญ่ ลักษณะงดงาม หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก พระพุทธรูปปางลีลา เป็นพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ เจดีย์พุทธคยา จำลองจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียเป็นต้น ภายในวัดแบ่งออกเป็นเขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาส มีบรรยากาศร่มรื่น พื้นที่กว้างขวาง แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ หมู่แมกไม้นานาพันธุ์ จากยอดดอยสามารถชมทัศนียภาพของกว๊านพะเยา และตัวเมืองพะเยาได้อย่างสวยงาม หอวัฒนธรรมนิทัศน์ หอวัฒนธรรมนิทัศน์ตั้งอยู่ใกล้กับวัดศรีโคมคำ เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงโบราณวัตถุ เอกสารข้อมูลสำคัญ ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดพะเยา เรื่องราวความเป็นมา ทั้งวรรณกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณี และวิถีความเป็นอยู่ของชาวพะเยา ภายในหอวัฒนธรรมนิทัศน์ แบ่งออกเป็นสองชั้น แต่ละชั้นมีห้องแสดงโบราณวัตถุ และวิถีชีวิตเกี่ยวกับเมืองพะเยา จัดพื้นที่การแสดงออกเป็น สิบสาม ส่วน ที่ห้องซึ่งอยู่ด้านล่าง ประดิษฐานพระพุทธเศียร เป็นเศียรพระพุทธรูปหินทรายขนาดใหญ่ แกะสลักจากหินทราย มีลักษณะงดงาม ศิลปะสกุลช่างพะเยายุคต้น ขุดพบที่บริเวณวัดศพร่องขุย และโบราณวัตถุอีกหลายชิ้น วัดพระธาตุจอมทอง วัดพระธาตุจอมทองตั้งอยู่บนดอยจอมทอง ตรงข้ามวัดศรีโคมคำ หรือวัดพระเจ้าตนหลวง เป็นปูชนียสถานโบราณคู่เมืองพะเยา มีถนนขึ้นไปถึงเจดีย์พระธาตุจอมทอง บริเวณโดยรอบเป็นป่าไม้ เป็นสวนรุกขชาติ สามารถมองเห็นทัศนียภาพตัวเมืองพะเยา และกว๊านพะเยาได้อย่างชัดเจน โบราณสถานสำคัญได้แก่ พระธาตุจอมทอง เป็นเจดีย์ทรงล้านนา สูง สามสิบ เมตร ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้าง เก้า เมตร ซ้อนกันสามชั้น รองรับองค์ระฆัง ส่วนบนยอดสุดเป็นฉัตรสีทอง รอบฐานล่างมีแผ่นโลหะดุลลาย เป็นรูป สิบสอง นักษัตร และลายไทยอย่างงดงาม วัดหลวงราชสันฐาน วัดหลวงราชสันฐานตั้งอยู่ที่ตัวเมืองพะเยา ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา เป็นวัดที่เจ้าหลวงวง เจ้าผู้ครองเมืองพะเยา ได้บูรณปฏิสังขรณ์จากวัดร้าง ภายในวิหารมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวพุทธประวัติและมหาเวสสันดรชาดก ซึ่งเป็นภาพเขียนสมัยโบราณ เขียนด้วยสีฝุ่น ผสมกาวยางไม้ บนแผ่นไม้ ซึ่งเป็นฝาผนัง และหน้าต่างของวิหารหลังเดิม ที่นำมาประกอบใหม่ เนื่องจากวิหารหลังเดิม ได้พังทลายไปด้วยลมพายุ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อมาจึงได้สร้างวิหารหลังใหม่แทนที่วิหารหลังเดิม จึงได้นำเอาชิ้นส่วนของภาพจิตรกรรมเดิมมาประกอบเข้ากับวิหารหลังใหม่ วัดราชคฤห์ วัดราชคฤห์ตั้งอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองพะเยา ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา สถานที่สำคัญภายในวัดได้แก่ ซุ้มประตูโขง เป็นซุ้มทางเดินเข้าสู่วัด ประดับด้วยรูปเทวดาปูนปั้น นางฟ้า พญานาค และดอกไม้ ยอดซุ้มประตูเป็นรูปพรหมสี่หน้า สีสันลวดลายสะดุดตา เจดีย์เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมย่อมุม ศิลปะแบบล้านนา สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยม องค์เจดีย์มีซุ้มจระนำและเจดีย์บริวารทั้งสี่ทิศ ที่ประตูทางเข้ามีรูปปั้นสิงห์คู่ เฝ้าประตูทุกด้าน วัดศรีอุโมงค์คำ วัดศรีอุโมงค์คำหรือวัดสูง ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพะเยา ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา สิ่งสำคัญภายในวัดประกอบด้วย พระเจ้าล้านตื้อ หรือพระเจ้าแสนแซ่ มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า หลวงพ่องามเมืองเรืองฤทธิ์ เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย ผสมผสานกับศิลปะพะเยา ปิดทองทั่วองค์ เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงาม ประดิษฐานเป็นพระประธานภายในอุโบสถ คู่กับพระเจ้าแข้งคม พระเจ้าแข้งคม พระเจ้าแข้งคม ประดิษฐานภายในอุโบสถ คู่กับพระเจ้าล้านตื้อ เป็นพระพุทธรูปหินทราย ปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง หนึ่งจุดสาม เมตร สูง หนึ่งจุดเก้า เมตร บริเวณที่พระชงหรือหน้าแข้ง มีลักษณะเป็นเหลี่ยมคม จึงเรียกว่าพระเจ้าแข้งคม สันนิษฐานว่าพญายุทธิธิระ นำแบบอย่างมาจากพระเจ้าแข้งคมที่วัดศรีเกิด เมืองเชียงใหม่ จึงให้ช่างแกะสลักด้วยหินทราย เจดีย์เป็นเจดีย์ศิลปะเชียงแสน สีทองอร่าม มีฐานสี่เหลี่ยม ซ้อนกันสามชั้น ต่อด้วยเรือนธาตุรูปแปดเหลี่ยมย่อมุม บนเรือนธาตุมีซุ้มจระนำทั้งสี่ทิศวัดลี วัดลีตั้งอยู่ที่ถนนวัดลี ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา สิ่งสำคัญภายในวัดประกอบด้วย เจดีย์ เป็นเจดีย์สีขาวทรงแปดเหลี่ยม สูง สามสิบห้า เมตร ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม กว้าง สิบหกจุดห้า เมตร มีลายปูนปั้นอยู่กลางเรือนธาตุ เป็นลายประจำยาม รอบองค์เจดีย์มีกำแพงแก้วล้อมรอบ นอกกำแพงมีพระพุทธรูปหินทรายเรียงรายหลายองค์ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เป็นที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุมากมาย เช่น พระพุทธรูปหินทราย ศิลาจารึก และโบราณวัตถุอื่นๆอีกจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองพะเยาในอดีต และความรุ่งเรืองด้านศิลปกรรมของสกุลช่างพะเยา วัดป่าแดงบุญนาค วัดป่าแดงบุญนาคตั้งอยู่ที่บ้านร่องจ้อง ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองพะเยา ห่างจากแยกป่าแดงไปอีก ห้าร้อย เมตร เดิมชื่อว่าวัดบุญนาค ต่อมาได้มีการสร้างวัดป่าแดงขึ้นอีกแห่งหนึ่ง และได้รวมวัดทั้งสองเข้าด้วยกัน จึงเรียกชื่อว่า วัดป่าแดงบุญนาค ตามหลักศิลาจารึกกล่าวว่า วัดแห่งนี้ในอดีตมีชื่อว่า วัดพญาร่วง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพญายุทธิธิระ แห่งเมืองพิษณุโลก ต่อมาได้มาเป็นเจ้าผู้ครองนครพะเยา สิ่งสำคัญภายในวัดป่าแดงบุญนาคได้แก่ เจดีย์ศิลปะสุโขทัย เป็นเจดีย์เก่าแก่ ประดิษฐานอยู่บนเนินเขา ท่ามกลางดงไม้สักที่มีเนื้อที่ เจ็ดสิบสาม ไร่ ชื่อว่า พระธาตุรัตนบุญนาคชัยปราการ มีฐานกว้าง สามสิบ เมตร เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ที่ส่วนยอดพังทลายเห็นเนื้ออิฐข้างใน รอบๆบริเวณเจดีย์ยังมีซากโบราณสถานอีกจำนวนมาก เจดีย์ล้านนา เป็นเจดีย์ศิลปะล้านนา มีฐานย่อมุมซ้อนสามชั้นลดหลั่นกันไป มีองค์ระฆังอยู่ชั้นสูงสุด บนยอดประดับด้วยฉัตรงดงาม วิหารศิลปะแบบล้านนาขนาดใหญ่ หลังคาซ้อนเป็นชั้นลดหลั่นกัน หลังคาชั้นล่างสุดลดต่ำลงมา